อ่านี่รถ ไมตี้ X นะคะ ติดไปสองตัวจากรังสิตนะคะค่ะนี่กำลังวิ่งกันสดๆเลยนะคะ ติดกันเสร็จแล้ว วอร์มได้ควันกันเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างพี่มีความต่างไหมคะ
ก็โอเคครับ ก็ดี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 เยอะ มีความรู้สึกว่าเบาเบาเท้า
ดี อืม ดีนะเหมือนได้รถใหม่เลยไหมเนี่ย
ครับ
ดีขึ้นนะนะ
<laughs>
แล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะปรับสภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะอย่างที่ผมบอกนะพี่นะ
ก็ก็ดีครับ อัตราเร่งดี
อ่าทันใจทันใจขึ้น
เอาแซง แซงเลยแซงเลยไปเลย
นะครับ
ไปเลยแซงเลย
คือพี่ก็เห็นแล้วติดตามมาในเพจเนี่ยค่ะก็ทักคุยทักแชทกันอยู่นะคะ วันนี้ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงนะคะ กับนายช่างใหญ่นะคะ แล้วก็มาลองติดกันสดๆทำกันสดๆเสร็จกันสดๆเลย <laughs> นะ ทราบผลต่างกันทันทีนะคะ ไม่ลองไม่รู้จริงๆอ่าเสร็จกันอุ่นๆเลยอ่าในเวลาแซงเลยนะคะ
เพิ่งเพิ่งเสร็จใหม่ๆตัวเมื่อกี้ยังอุ่นๆอยู่เลย มันมั่นใจ
อ่า มันทันใจขึ้น
แล้วมันกระชั้น
เขาเรียกว่าไวตามเท้าอะค่ะนะคะ เราจะให้มันพุ่งก็พุ่งเลย เสียงเครื่องเงียบเงียบไปใช่ไหมคะพี่
ครับ
ค่ะคือดีขึ้นนิ่งเงียบนะคะควันดำเมื่อกี้เราเล่นกันเป็นยังไง หายเลย
หายเลย
ตอนแรกดำมาเป็นลูกเลยพี่ <laughs> พอเร่งหนักๆหายไปหมดแล้วก็จะไม่มีอีกนะคะ มันก็จะเบาโล่งค่ะพี่ทีนี้ฝากแนะนำต่อเพื่อนนะคะพี่
ครับผมครับผม
ค่ะ กำลังวอร์มค่ะกำลังวอร์มไล่ควันอ่ะควันดำมืดมากไม่ตี้ไม่ตี้
ไปแล้วรู้แล้ว
ควันหาย
ออกไปแล้วต้องไปแจ้งหายอีก
ใจหาย
เบาเลยเห็นไหมโล่งแล้ว
จ้า
เมื่อกี้เป็นดำลูกมาเลอะเลยเดี๋ยวพี่เราไปยืนดูเดี๋ยวพี่ลองไปยืนดู
เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูนะ
ครับ
เนี่ยลองยืนดู
เนี่ยสามพันห้า
อันนี้สามพันห้ารอบ
สี่พัน
อันนี้ที่สี่พัน
สี่พันเหรอ
สี่พันรอบ
ค่ะนี่นายช่างใหญ่กำลังคนไล่ควันให้นะคะ
อันนี้เราไล่ของเก่าออกไปบ้างมันจะได้โล่งไง
อ่าใช่ของเก่ามันจะโล่ง
ได้ระบายเสียไวขึ้น จะได้ไม่สะสม
เครื่องมันจะเบาเลยค่ะหายสั่นเลย เร่งลึกๆแล้วมันจะหายไปพี่ไม่มีควันแล้วพวกเก่าๆมันค้างอยู่ ค้างแล้วเครื่องมันจะอืด
สามพันห้า
ที่อะไรสี่พันห้า
สามพันห้าแล้ว
สามพันห้าค่ะ
เนี่ยตำรวจจราจรมาลองเร่งเร่งดูมันมีควันให้โดนจับแล้ว
อ่า
เรียบร้อยใช่ไหมพี่
ครับ
ไปลองวิ่งอะพี่อันนี้ไป
อ่าเดี๋ยวไปลองวิ่งกันดูหน่อย
ขับลองวิ่งกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไปไปเราลอง
ฮะ
ครับ
ไปลองวิ่งก่อน
ไม่เป็นไร